มาที่ข่าวนี้กันบ้างจ้ะสำหรับความน่ารักของบ้านนี้นะคะน้องบรู๊คลินนะคะ ก็คือลูกชายคนสุดหล่อนี่แหละนะคะอ่ะของคุณนานาเรบีนานะคะ
อืม
เขียนการ์ดวันเกิดให้คุณเจนนี่ค่ะเพิ่งผ่านวันเกิดคุณเจนนี่เทียนไป
อืม ใช่สี่สิบเอ็ด
นะคะ ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่านแล้วยิ้มตามเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม น้องบรู๊คลินเขียนข้อความโดยลายมือที่บรรจงมากคุณตามนี้เลยหน้าจอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เต็มบรรทัดเลยนะ
เต็มบรรทัด แล้วเขียนสวยมาก
สวยกว่าพี่อีกอะลูกเอ้ยป้าเอ้ยน้า
สวยกว่าพี่ อ๋อ นะคะ เขียนสวยมากนะคะโดยเขียนเนี่ยถึงกับต้องยิ้มเลยนะคะ
อืม
ข้อความมีอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออ
การ์ดทำวันเกิดนะคะ
เออ
สุขสันต์วันเกิดนะเจือบนะคะ อันนี้ก็เขียนนะ
อาจจะเขียนเจี๊ยบยังไม่ได้ไง
เออ นั่นไง ปกติเขาเรียกว่าคุณเจนนี่ว่านะเจี๊ยบ
เจี๊ยบเพื่อชื่อเล่นเขาจะเรียก่กันในแก๊ง
ใช นะคะ
อืม
ขอให้น้าเจือบมีความสุข
น่าเจี๊ยบ
เป็นคนไม่เหนื่อย ผมเจอน้าเจือบที่ราชบุรี ผมวิ่งไล่หมา
เออ
ให้น้องโนลานะดิฉันอ่านตัวอ่านตามนี้เลยนะ
เออ ต้องเข้าใจนะน้องน้องเรียนสองภาษา
ใช่ใช่แล้วคือถือว่าเก่งมากเลยนะ
เออ โนล่า
ดิฉันนึกว่าน้อง speak English อย่างเดียวเลยนะ
เออเออ
นะคะ ผมสอนให้น้องเล่นเกม
อืม
เราเป่าเค้กกัน
เออสำเนียงอังกฤษ
ขอ
เราเป่าเค้กกัน
เออขอให้นะเจือบแก่
เออ ฮะ
ขอนี่นี่เขาเขียนนี้
ไม่แก่หรือ ตกคำว่าไม่หรือเปล่าลูก
นี่ ใช่ใช่ใช่ขอให้แก่นะนาเจี๊ยบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเขาเขียนผิดแหละ
ขอให้เราไปเที่ยวอีก
อ่า
มันสนุกมาก ผมจะไปซื้อ Roblox ให้น้อง
เออ
และให้ผมเป็นของขวัญวันเกิด
เป็นของขันด้วยนะ
ขอ เออของขันเป็นของขันวันเกิด
เออ
ขอให้นะเจือบแข็งแรงมาก
อืม
ผมก็วิ่งแข็งแรงบรู๊คลิน
อืม
love นะเจือบนะคะเออน่ารักน่ารักนี่นี่นี่โดยนานายังได้เขียนแคปชั่นด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเนาะ
แล้วก็แท็กตรงถึงเจนนี่อีกด้วยนะคะ to นะเจือบนะคะก็แซวกัน
อื ม
แล้วก็แท็กคุณเจนนี่นะคะ
เออ
เจอตัวอย่าแซวนะ พี่บุ๊กไม่รู้นะว่าแม่โพสรีบอ่านก่อน โดนพี่บุ๊กอ่าโดนพี่บุ๊กสั่งลบอ๋อคือเขียนไว้แล้วก็แบบคุณนานาเป็นคนแบบว่าแคปแล้วก็มาลงไง
อ๋อ เออแม่ก็แกล้งลูก
แล้วก็แท็กไง
เนี่ยเด็กไทยโดยแท้เพราะอะไร
ค่ะ
วันที่นะ <laughs> เวลาเรา
ต้องกำหนดกำกับวันที่นะ
เวลาเราเขียนอะไรอ่ะอาจารย์จะบอกว่าอ่าใส่วันที่นะแล้วเขียนเป็นเลขไทยด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่
เก่งเนาะ
เก่งมากเลยค่ะ
ถือว่าเก่งแล้วนะขนาดเนี้ย
โอ้นะจะเขียนสวยมากที่ฉันชอบเลยเพราะว่าเป็นคนที่มีปมเกี่ยวกับเรื่องลายมือ
อืม เหมือนกัน
ตั้งแต่เด็ก
อืมไม่เคยเต็มบรรทัดไม่รู้ทำไมงง
เออให้คัดอ่ะ
เขียนแล้วแบบ เล็กลงเอียงลงอะไรเงี้ยเป็นเด็กใจร้อนนะคุณเจนนี่เขามาเม้นเหมือนกันนี่
ใช่ นะคะ ค่ะ
อืมฮ่าฮ่าฮ่า ขอร้องอย่าลบดวงใจของน้า
เออน่ารักเขารักกันมากเลยนะเขาสนิทกันมากเลยนะ
นี่ไง ลูก ใช่เพราะว่าแก๊งเนี้ยเขาจะไปเจอกันบ่อยแต่ว่าอย่างคุณคุณเจนี่กับบีน่าบรูคลินเนี่ยจะเจอกันบ่อยกว่า
อืม ค่ะ ใช่
นางก็จะไปเที่ยวด้วยกันที่ราชบุรีก็คือเป็นวันเกิดคุณเจนี่พอดีที่เขาใส่ชุดแบบ
อืม
เธอหุ่นอะ
อุ้ยลีนมากเลย
ชุดคาวบอยคาวบอยอะฝน
ใช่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 เห็นละเห็นละ
แล้วขาเคอยาวคนอะไรใส่บูทบูทถึงจะถึงเข่าอยู่แล้วอะ
จริง
ขายังสวยได้อะ
ขาสวยมากแล้วก็คือหุ่นเนี่ยคือเราเห็นเลยว่าลีนนะ
อืมอืม
คือยิ่งมาปีเนี้ยวันเกิดปีเนี้ยคุณเจนนี่ยิ่งแบบสวยขึ้นแล้วก็หุ่นลีนขึ้นด้วยอ่ะ
อ๋อแล้วหน้าเด็กเนาะ
คือ หน้าเด็กมากเอาจริงๆแบบโอ้โหคุณเจนนี่เหรอเนี่ยคุณเจนนี่เหรอคือแบบอืมนะคะก็เป็นไอดอลของหลายๆคนอันนี้ก็คือผลลัพธ์ของการออกกำลังกายการดูแลตัวเอง
หน้าเด็กกว่าพวกเราอีกอะ นะ ใช่ใช่